สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพง เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้ครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามการนะครับท่านดูสิครับ คมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่านทั้งๆที่ไม่ได้ทำการล้าง ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเรามาดูครับว่าด้านหลังจะเป็นปีพศอะไรนะครับพลิกกลับมาด้านหลังครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยอักษรเบลครับเหรียญไม้สี่ตัวสามตัวชี้กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาตรงนี้นะครับท่านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านโอ้โหครับปีนี้จะผลิตน้อยนะครับเนี่ยปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ดหรือว่าสองห้าห้าหนึ่งนี่แหละครับท่าน เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสำหรับปีพศนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่น เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านสิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับท่านสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี่นะครับ ในระดับยูซีนะครับอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทเลยนะครับ